เอาละครับสกู๊ปต่อไปนะฮะขออนุญาตพูดถึงภาพยนตร์ที่ตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสหลักเลยทีเดียวนะฮะสำหรับประเทศไทย นั่นก็คือ Fast 7 นั่นเองนะครับล่าสุดนะฮะทำเงินได้ถึง 200 ล้านบาทเรียบร้อยแล้ว ภายในระยะเวลาอันสั้น อะไรกันนะครับที่ทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นั้นเป็นที่สนใจของผู้คนนักหนา เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ถ้าจะให้พูดถึงภาพยนตร์ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ ทุกคนคงต้องยกให้อันดับหนึ่งให้กับภาพยนตร์แอคชั่นฟอร์มยักษ์สุดมันแห่งปี อย่าง Fast and Furious ภาค 7 อย่างแน่นอนใช่ไหมล่ะคะ แค่วันแรกที่ออกฉายก็สามารถกวาดเงินไปได้อย่างถล่มทลาย ในทุกประเทศที่เข้าฉาย โดยเฉพาะในประเทศไทย ที่กว่าจะฉายได้ ก็เล่นเอาลุ้นกันจนเหนื่อย แต่ทันทีที่ภาพยนตร์เข้าฉายเพียงแค่วันแรกเท่านั้น ก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการภาพยนตร์ในบ้านเรา ด้วยการกวาดรายได้ไปมากถึง 42 ล้านบาทเพราะบรรดาแฟนคลับของภาพยนตร์เร็ว แรงทะลุนรกเรื่องนี้ ต่างก็แห่ไปชมกันอย่างมากมาย นอกจากนี้ยังมีอีก 12 ประเทศที่ภาพยนตร์ Fast and Furious ภาค 7 เข้าฉายพร้อมกับบ้านเรา และกวาดรายได้ในประเทศไทยนั้นก็แรงสมชื่อจริงๆ เพราะกวาดรายได้จากการเปิดใช้วันแรกเป็นอันดับ 3 รองจากเยอรมันและฝรั่งเศสเท่านั้นค่ะ และหลังจากฉายในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา Fast 7 ก็ยังคงด่านหน้ากวาดรายได้เป็นกอบเป็นกำอย่างต่อเนื่อง จนตอนนี้รายได้ทะลุ 200 ล้านบาทเรียบร้อยแล้วค่ะ
So what's the plan, Dom?
ทางด้านตลาดหลักอย่างสหรัฐอเมริกาถึงแม้ว่าจะเปิดตัวช้ากว่าในบ้านเรา แต่รายได้เนี่ยบอกเลยว่าเตรียมขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในตัวเต็งภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงที่สุดแห่งปีเลยทีเดียวค่ะ เพราะสามารถทำรายได้จากการเข้าฉายวันแรกได้มากถึง 67 ล้านเหรียญ และรายได้รวม 3 วันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ปาเข้าไป 143 ล้านเหรียญ เห็นกระแสความแรงแบบนี้แล้วเชื่อเหลือเกินว่าภาพยนตร์ Fast 7จะสามารถกวาดรายได้ทั่วโลกไปไม่ต่ำกว่า 700 ล้านเหรียญอย่างแน่นอนค่ะ และเหตุผลสำคัญที่ทำให้ Fast and Furious ภาค 7 สามารถกวาดรายได้ได้อย่างถล่มทลายขนาดนี้ ก็คงเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากพระเอกหนุ่ม พอล วอลเกอร์ ที่จากไปก่อนวัยอันควรด้วยวัยเพียง 40 ปี จากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ภาพยนตร์เรื่องนี้จึงถือว่าเป็นผลงานการแสดงเรื่องสุดท้ายในชีวิตของผู้ชายคนนี้ ทางทีมงานจึงรังสรรค์ความมหัศจรรย์ ด้วยการสร้างภาพ Visual Effect ด้วยการนำภาพไปใส่ซ้อนลงบนใบหน้าและร่างกายของโคดี้และคาราบวอลเกอร์น้องชายแท้ๆของพอลที่ขอรับหน้าที่เป็น stand-in แทนพี่ชาย และใช้การตัดต่อเสียงจากภาคก่อนๆมาผสมผสานให้เข้ากับภาพที่ออกมา โดยขั้นตอนในการทำภาพ Visual Effect ครั้งนี้ ได้รับการช่วยเหลือจากสตูดิโอของผู้กำกับชื่อดังปีเตอร์แจ็กสันผู้เคยเนรมิตความยิ่งใหญ่บนแผ่นฟิล์ม กับภาพยนตร์ไตรภาคอภินิหารแหวนครองพิภพนั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากความมันระห่ำที่ถูกใจแฟนๆแล้ว Fast 7ได้สอดแทรกเรื่องของมิตรภาพ ความรัก ครอบครัวออกมาได้อย่างลงตัวและประทับใจมากๆค่ะ โดยเฉพาะฉากตอนจบนั้นเรียกได้ว่าเป็นช็อตที่อบอุ่น และซาบซึ้งที่สุด ไม่ฟูมฟายแต่ดูแล้วก็อดที่จะน้ำตาคลอไม่ได้ ทางด้านผู้กำกับเจมส์วานได้กล่าวถึงฉากจบนี้ว่า ฉากนี้เป็นฉากที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์ เราทำทุกอย่างเพื่อพอลเพื่อเป็นการอำลาที่ยิ่งใหญ่ และให้เกียรติตัวละครไบรอันโอคอนเนอร์มากที่สุด และระลึกถึงสิ่งที่พอลได้มอบไว้ให้แก่พวกเรา ตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมา และทันทีที่เพลง See You Again ดังขึ้น เราเชื่อเหลือเกินว่าคนที่มาชมภาพยนตร์เรื่องนี้เกินครึ่ง จะต้องเสียน้ำตาให้กับเพลงนี้อย่างแน่นอนค่ะ
We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
ไม่ต้องมีการกล่าวคำอำลาใดๆ พอล วอลเกอร์ไม่เคยจากเราไปไหน เพราะเขายังคงอยู่ในความทรงจำของพวกเราทุกคนตลอดไป
เห็นอย่างนี้แล้วคงจะไม่ไปดูไม่ได้นะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเห็นแล้วก็ให้คิดเหมือนกันนะครับว่าทำกำไรมากขนาดนี้ภาค 8 จะมีหรือเปล่า ไม่แน่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาน้องต้อจะพาเราไปดูกันนะครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ทำให้ผิวนั้นสวยสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ